สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flukeky Entertainment นะฮะ แล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดู 11 ชื่อสถานที่ชื่อหมู่บ้านนะฮะ ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยจะต้องขำออกมา หรือไม่ก็อดยิ้มไม่ได้นะฮะ มีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ 11 นะครับ มอหามตั้ง จังหวัดชัยภูมินะครับ แค่ชื่อเนี่ยก็ทำเอาแขนขาเข่าอ่อนกันเลยทีเดียวนะครับ อะไรจะตรงไปตรงมาขนาดนั้น ซึ่งมอหามตั้งเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติจังหวัดชัยภูมิ ใครที่อยากไปสัมผัสธรรมชาติแบบเสียวๆนะฮะ ก็ไปเที่ยวชมกันได้นะครับ มอหามตั้งนะครับ 10 ครับ บ้านแฟนจังหวัดเชียงรายครับ หมู่บ้านชื่อสุดน่ารักแห่งนี้ เดิมชื่อหมู่บ้านดอนมูลนะฮะ แต่เมื่อ 40 ปีก่อนเนี่ยมีต้นมะแฟขึ้นมากมายในหมู่บ้าน จนเรียกกันว่าสันมะแฟนนะครับ แล้วเลือนกลายเป็นบ้านมะแฟนและบ้านแฟนในที่สุดนะครับ กระทั่งกรรมการปกครองก็รับรองชื่อว่าบ้านแฟน ซึ่งชาวบ้านเนี่ยแฮปปี้กับชื่อนี้กันมากนะครับ เพราะเวลาที่มีใครถามว่าอยู่บ้านที่ไหน จะตอบว่าอยู่บ้านแฟนครับ จนสับสนขำๆกันตลอดนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยวัดในหมู่บ้านนะครับ ก็ยังชื่อว่าวัดแฟนอีกด้วยนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 9 นะฮะ บ้านฉันเพนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ บ้านฉันเพนเนี่ยหมู่บ้านชื่อสุดแปลกแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ถ้าเกิดว่ามีพระเณรท่านไหน ผ่านไปผ่านมาที่หมู่บ้านนี้แล้วก็ไม่รู้จะไปฉันเพลที่ไหน ก็สามารถแวะเข้าไปในหมู่บ้านนี้นะครับ รับรองว่าต้องได้ฉันเพลอย่างแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 8 นะฮะ ซอยแพร่พันนะฮะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซอยที่อยู่ในอำเภอหัวหิน ชื่อไปพ้องเสียงกับคำว่าพัน เวลาอ่านผ่านๆบางคนก็อาจจะนึกว่าซอยนี้มีโรคระบาด หรือไม่ก็มีซอมบี้แน่เลย หรืออะไรมากกว่านั้นนะครับ ที่คุณผู้ชมเองเนี่ยก็คิดออกใช่ไหมฮะ ว่ามันหมายถึงอะไรนะฮะ โอเคครับ ผมขอแค่นี้นะครับสำหรับชื่อซอยแพร่พันธุ์ต่อมาที่อันดับที่ 7 ครับ ผาหามหดครับ จังหวัดชัยภูมิ ชื่อนี้ไม่ได้เพี้ยนแต่อย่างใดนะฮะ เพราะว่ามันถูกตั้งจากความหวาดเสียวของหน้าผาที่ถึงขั้นหดกันเลยทีเดียวนะฮะ ผาหามหดเนี่ยตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรทองที่ขึ้นเรื่องชื่อด้วยทุ่งดอกกระเจียวนั่นเอง ใครยังไม่เคยไปก็ไปพิสูจน์กันได้นะครับจะได้รู้ว่าหดจริงหรือเปล่านะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 6 นะครับบ้านปี้จังหวัดเชียงรายครับ แค่ชื่อเนี่ยก็ล่อแหลมแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้ง ถ้าเป็นเจ้าถิ่นก็คงไม่มีปัญหานะฮะ แต่ถ้าคนต่างถิ่นแล้วก็บางคนอ่านแล้วก็อาจจะคิดว่าปี้ที่แปลว่าปี้กันนะฮะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำว่าปี้ในภาษาเหนือนะฮะแปลว่าพี่นะครับ เช่น พี่สาวพี่ชายนะฮะ แต่ก็ทำให้ผู้ที่สัญจรไปมาเนี่ยอดยิ้มไม่ได้นะฮะ นอกจากนี้ยังมีชุมชนบ้านปี้ในจังหวัดพะเยาอีกด้วยนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 5 นะฮะ บ้านเสวจังหวัดศรีสะเกษครับ แค่เห็นชื่อบ้านเนี่ยก็ทำให้คุณรู้สึกเสียวซ่าไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าอะไรเสียวนะฮะ และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้มีการตั้งชื่อว่าบ้านเสียว ถ้าเกิดว่าเราไปไหนมาไหนมีคนถามว่าพี่มาจากไหนฮะ อ๋อผมมาจากบ้านเสียวครับ มันก็แปลกดีนะฮะ นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนบ้านท่าเสียวด้วยนะฮะ มาต่อกันที่อันดับที่ 4 นะครับ ถนนเลียบนาทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของตลาดน้ำอัมพวา ด้วยตัวอักษรที่สามารถอ่านได้ 2 แบบทำเอาใครหลายคนเนี่ยอดขำในความทะลึ่งของมันไม่ได้นะฮะ อย่าเผลออ่านผิดนะครับ ต้องอ่านว่าเลียบนาทีนะครับ ไม่ใช่แบบที่คุณคิดนะฮะ ต่อมาที่อันดับที่ 3 ครับตำบลท้อแท้จังหวัดพิษณุโลกครับ อะไรมันจะรันทดขนาดนั้นนะครับ อยากรู้จักคนตั้งชื่อจริงๆ หรือเพราะว่ากว่าจะสร้างตำบลนี้ได้ คงจะลำบากน่าดู แอดมินก็ขอเอาใจช่วยนะครับ สู้ๆจะเป็นกำลังใจให้เสมอนะฮะ กับตำบลท้อแท้จังหวัดพิษณุโลก ต่อมาที่อันดับที่ 2 นะฮะ วัดจะทิ้งพระจังหวัดสงขลา แม้ฟังดูแปลกๆ ไม่รู้ว่าวัดนี้พระท่านจะอยู่กันได้ไหม แต่มันมีที่มาคำว่าจะทิ้งพระ ก่อนหน้านั้นมาจากคำว่าสทิงปุระเมืองพาราณสี ซึ่งเป็นชื่อเมืองพัทลุงเก่า เมืองสทิงพระครั้งเมื่อกันเวลาล่วงเลยมานับเป็นพันๆปี ชื่อสทิงปุระจึงเพี้ยนมาเป็นจะทิ้งพระ ผมว่าถ้าเปลี่ยนชื่อวัดก็ดีเหมือนกันนะครับ ต่อมาที่อันดับที่ 1 นะฮะ บ้านท่าจะแห้วจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไม่รู้ว่าเข้าไปในหมู่บ้านนี้ดีไหม เข้าไปแล้วมีแห้วกิน หรือว่าจะไม่สมหวังอะไรอีกเลย ถ้าผมได้เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วก็เวลาทำมาหากิน ผมเองก็ไม่รู้ว่าควรจะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองดี หรือว่าควรจะสิ้นหวังดีนะครับ และนี่ก็คือ 11 ชื่อหมู่บ้านสถานที่แปลกๆฮาๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมนะครับไม่ได้มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใดนะครับ แต่เห็นแล้วมันทำให้อดยิ้มและขำไม่ได้จริงๆนะฮะ แล้วถ้าผู้ชมล่ะครับคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ